เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ก็ทำนายโดยภาพรวมอย่างเช่นเดิมนะคะ ก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะก็ ต้องต้องเป็นการชี้แจงก่อนอย่างเช่นเดิมแต่ถ้าท่านใดไม่อยากฟังต้นคลิปสามารถ skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนไว้ด้านล่างหรือหรือแปะ time stamp เอาไว้ใต้ description ได้เลยนะคะ ก็การทำนายเป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ขอทุกท่านดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ ดูแล้วมารับพลังงานดีๆมารับกำลังใจดีๆ แล้วก็ ถ้าพี่ไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะเตือนตามพลังงานไพ่นั่นเองนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ คุณสามารถ กดตรงฟันเฟืองด้านขวาบนของ YouTube ได้เลยนะคะ จะเรียกว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ ถ้าคุณโอเคกับ normal speed คือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่อยากปรับให้เร็วขึ้นช้าลงสามารถทำได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวกิ่งฟ้าเองบอกเสมอว่ากิ่งฟ้าเป็นตัวเองมาโดยตลอดไม่สามารถปรับการพูดของตัวเองได้นะคะ นี่คือธรรมชาติของตัวเองนะคะ ฉะนั้นคุณสามารถปรับได้ตามที่ YouTube มีปุ่มให้ปรับนั่นเองนะคะ โอเค เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นะคะ เรามาดูดวงในภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันเลย Relaxation Capacity to Love ราศีเมษ Queen of Swords Two of Pentacles Three of Swords Two of Swords Knight of Wands Nine, uh, Nine of Cups Eight of Cups The Death Seven of Pentacles Page of Wands Nine of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะ King of Wands พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไรนะคะ ราศีเมษในเดือนนี้ของคุณนะคะ เรียกว่าไพ่เขาจะขึ้นเตือนนะคะ ในเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจ มันจะเป็นได้สองประการ บางคนบอกทำงานเยอะเกินไป overload เกินไป เขาบอกว่าพักบ้างก็ดีนะ หาเวลาพักผ่อน life balance ของคุณให้ดี แต่ถ้าบางคนบอกว่ารู้สึกว่าช่วงนี้burnout ขี้เกียจเขาบอกให้กลับมาฮึดสู้ หรือว่าหากิจกรรมงานอดิเรกที่ทำให้เราไม่เบื่อนะคะเออมันจะเหมือนซ้ายสุดขวาสุดเหมือนกัน แล้วก็ไพ่จะมีขึ้นเตือนในเรื่องเอกสารสัญญาการสื่อสารคำพูดคำเจรจา ไม่ว่าจะเป็นการพูดพิมพ์แชทคุย การสื่อสารทุกชนิดช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษทุกอย่างต้องรอบคอบ คิดก่อนพูด คิดก่อนโพสต์ พิมพ์แชท จะได้ไม่เกิดปัญหา เพราะไพ่จะขึ้นเตือนในเรื่องแบบวาจาวาทศิลป์ที่บางทีมันอาจจะเกิดการผิดพลาด หรือการสื่อสารผิดพลาด โดยที่ตั้งใจ หรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามแต่นะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าเออเราเราเราแบบว่าเราคิดก่อนพูดแล้วปัญหาไม่เกิดแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ ฉะนั้นเราดูดวงไม่ใช่ว่าไปตามดวง เราดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงนะคะ ส่วนในเรื่องของการ ทำงานต่างๆ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำงานหลากหลายอย่าง หรืออาจจะแปลว่าช่วงนี้อาจจะแปลว่ามีความคิดที่ จะทำอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะคะ แต่ช่วงนี้หมุนเงินคล่องนะคะ หรืออาจจะแปลว่าทำงานที่แบบอาจจะเกี่ยวโคกับต่างประเทศหรือพวกสื่อออนไลน์ช่วงนี้จะเด่นเป็นพิเศษนะคะ แต่บางท่านอาจจะมีการเดินจากจากอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ สถานการณ์ที่มันไม่ดี งานที่มันไม่โอเคละ หรือว่าอาจจะเดินออกจากคนที่มันไม่ใช่ คนที่มันไม่เหมาะสม หรือมันอาจจะเป็นการหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างก็เป็นได้ เพราะไพ่ขึ้นเหมือนการหลุดออกไป การจบลงไป หรือบางทีบางครั้งเนี่ยมันอาจจะแปลว่าเออมันยังไม่ทันสำเร็จเลย แต่รู้สึกว่าเออเราไม่อยากไปต่อกับตรงนี้และเราอาจจะเดินหน้าต่อไปการไปในการทำสิ่งอื่นที่รู้สึกว่าเราอยากทำแล้วนะคะ แต่ก็ต้องทำโดยที่ไม่ทำให้บุคคลอื่นเดือดร้อนด้วยนะคะ ในการเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างทำให้มันถูกต้องละกันนะคะ แล้วก็ไพ่จะบอกว่าช่วงนี้บางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปพบปะ ผู้คนเพิ่มขึ้น หรืออาจจะมี connection เพิ่ม หรืออาจจะมีเกณฑ์ที่จะแบบว่าไปกลับไปเจอเพื่อนเก่า reunion หรืออาจจะกลับไปมีโอกาสได้เจอเจ้านายเก่า หรือลูกน้องเก่าหรือเนี้ยเป็นได้หมดมันอาจจะมีอะไรบางอย่างเดิมๆเก่าๆกลับมาอีกรอบหนึ่งมันเป็นเชิงกลับมาช่วยเหลือกลับมาได้พูดคุย กลับมาได้รื้อฟื้น memory ต่างๆ ความทรงจำต่างๆ ก็เป็นได้ โอเคค่ะ เรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Two of Wands Five of Wands The High Priestess Ten of Wands Ten of Cups The Strength เรื่องการงานของคุณกิ่งฟ้ามองว่ามันทำงานหนักทำงานเหนื่อยจริง แต่ก็กิ่งฟ้ามองว่าเป็นเรื่องปกติที่คนเราทำงานมันต้องเหนื่อยเนาะ แต่ไพ่เขาก็ขึ้นเตือนจริงๆ เรื่องการเจรจาการสื่อสารระวังเรื่องการทะเลาะกันนะคะ แต่ถ้าเราระวังเราคิดก่อนพูดอ่าไม่เกิดปัญหาแน่นอน แต่ถ้าบางสิ่งบางอย่างที่เราเองอาจจะบอกว่าต้องดิวต้องจัดการมันอาจจะต้องเกิดแบบการการแบบตะลุมบอลนิดนึงคือแบบอาจจะเป็นการเจรจาไม่ได้หมายถึงการทำร้ายร่างกายนะ แต่มันอาจจะแบบว่าต้องสื่อสารต้องเจรจา หรืออาจจะแปลว่าประชุมเยอะก็ได้ พยายามหาจุดตรงกลางให้เจอก็เป็นได้นะคะ ให้ระวังนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ แต่นอกนั้นเนี่ยกิ่งฟ้าก็มองว่าพลังงานของคุณในเรื่องการงานมันมีการเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนการที่ทำอะไรเพิ่มเติมก็ได้แต่คุณสามารถทุกอย่างคุณสามารถจัดการได้เห็นไหมอ่าแต่บางคนอาจจะบอกว่าตัวเราเป็นผู้หญิงที่มาดูกิ่งฟ้าอยู่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมันแปลว่าคุณสามารถจัดการด้วยตัวของคุณเองได้แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่มาดูกิ่งฟ้าอยู่คุณอาจจะมีนารีมาคอยอุปถัมภ์ก็เป็นได้นะคะ ถ้าบางคนอาจจะบอกว่าต้องดีลงานต้องจัดการกับคนหมู่มากคุณสามารถจัดการได้อยู่หมัดแน่นอนนะคะรวมถึงคุณอาจจะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเนื้องานเพิ่มเติมแต่คุณมีความสามารถมากๆนะมันแปลว่ารายงานของคุณก็เอาตัวรอดได้นะคะเอาตัวรอดได้แล้วก็บางคนอาจจะบอกว่ามี connection ในเรื่องการทำงานอาจจะมีคนช่วยเหลือบางคนอาจจะบอกมีอยากจะเปลี่ยนงานใหม่อาจจะแปลว่ามีคนดึงตัวเราไปทำงานหรือบางคนอาจจะมีงานเพิ่มหรืออาจจะแปลว่ามีอีกงานหนึ่งเพิ่มเติมมีช่องทางในการทำงานเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมไพ่เขาขึ้นเตือนเลยคือเรื่องคน บางทีการทะเลาะกันมันนำไปสู่เรื่องคนว่าไพ่ขึ้นคนน่ากลัวกว่าผีมันแปลว่าอะไรคนเนี่ยก็คือการทำงานร่วมกับคนเนี่ยอย่าไปไว้ใจทุกคนให้มากบางสิ่งบางอย่างต้องฟังหูไว้หูบางสิ่งบางอย่างเราเองอาจจะต้องแบบว่าเรียกว่าต้องหลีกเลี่ยงอะค่ะงานคืองานแต่เรื่องส่วนตัวไม่ยุ่งกับกันฉะนั้นเลยบอกไพ่ขึ้นว่าระวังเรื่องบุคคลหรือเรื่องคนเนี่ยแหละที่ต้องดิวด้วยนิดหนึ่งด้วยละกันในเดือนนี้นะคะแล้วบางทีมันอาจจะทำให้เราอึดอัดใจเนี่ยมันเกิดจากคนเนี่ยแหละไม่ได้เกิดจากเนื้องานหรอกนะคะแต่บางคนอาจจะบอกว่ารู้สึกว่างานที่เราทำอยู่เราไม่ชอบเลยรู้สึกว่าอยู่ไม่ถูกที่ฉันไม่อยากทำงานที่นี่ต่อแล้วก็แล้วแต่คุณค่ะคุณก็สามารถ plan ที่จะย้ายไปทำงานที่อื่นหรือจุดอื่นได้นะคะแต่ก็เหมือนพลังงานมันขึ้นว่าต้องดิวด้วยตัวของตัวเราเองหรือว่าไปสมัครงานใหม่เป็นไปได้ถ้าในกรณีนะหรือไม่เช่นนั้นอาจจะแปลว่าช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราเองจะต้อง ปรับปรุงแก้ไขหรือว่ามันอยู่ในช่วงของการปรับปรุงแก้ไขอยู่ก็เป็นได้นะคะระวังในเรื่องวาจาวาทศิลป์เตือนมารอบที่สองที่สามและวาจารุนแรงระวังนิดนึงหรือเรื่องการสื่อสารนะคะแต่ข้อดีของคุณนะคุณยังมีคนอุปถัมภ์มีคน back up มีคนคอยเมตตาคุณดีอยู่มากๆนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมันก็เลยบอกว่าเรื่องงานของคุณเน่ยเอาตัวรอดได้แต่ระวังในสิ่งที่กิ่งฟ้าพูดละกันบางสิ่งบางอย่างต้องอโหสิกรรมบางสิ่งบางอย่างต้องปล่อยวางนะคะ เพราะว่ามันเราไม่สามารถมาแคร์ทุกอย่างได้อะค่ะกับบางสิ่งบางอย่างคืองานคืองานบางคนบอกว่ามันเครียดมากงานเราไม่สามารถเก็บทุกอย่างมาคิดได้มันอาจจะพูดง่ายทำยากนะแต่กิ่งฟ้ามองว่าถ้าเราไม่เริ่มในการปล่อยวางเลยในชีวิตมันจะดำเนินยากยิ่งกว่านะคะเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้าง การเรียนมันเหมือนคุณกำลังตัดสินใจหรือหรือคิดไม่ตกว่าจะเอายังไงดีนะคะมันจะเป็นไพ่แบบนี้แต่ไพ่ขึ้นว่าคุณก็มีแรง support จากครอบครัวดีหรือว่าบางคน plan จะเรียนต่อนะคะในเชิงแบบปริญญาต่างๆก็สามารถทำได้ถ้าคุณมีเวลานะแต่ไพ่มันขึ้นการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องเรียนไพ่จะบอกอะไรไม่มากเกี่ยวกับเรื่องเรียนแต่บางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้อาจจะต้องเสียตังค์เพิ่มหรือว่าครอบครัวสนับสนุนให้เรียนเพิ่มเติมก็ได้นะคะ สำหรับในเรื่องของการเงิน Queen of Wands The Wheel of Fortune Six of Pentacles Five of Cups King of Cups Nine of Wands Ace of Wands การเงินของคุณนะคะ มันมีมีเข้ามีออกอ่ะต้องบอกแบบนี้นะ ไม่ได้เดือดร้อน แต่มันแบบว่าออกเยอะเหมือนกัน แต่ก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ มันมีมามีออกเรื่อยๆ หรือบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้อาจจะแบบพยายามใช้ตังค์ให้มันน้อยลงนะคะ เหมือนแบบค่าใช้จ่ายอาจจะแบบว่าพยายามเก็บเงินเพื่ออนาคต หรือว่าช่วงนี้รู้สึกว่าไม่เหมาะสมกับการใช้จ่ายให้มันมาก เศรษฐกิจหลายๆอย่างนะคะ ไพ่เลยขึ้นว่าการเก็บเงินเป็นเป็น choice ที่ดีที่สุดนะ ไพ่มันเลยขึ้นว่าอย่าใช้จ่ายตังค์ให้มาก หรือบางคนอาจจะบอกเออตอนนี้เก็บตังค์เยอะขึ้นกว่าเดิมจริงๆอ่ะอาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ แต่ถ้าใครบอกว่าอยากไปลงทุนพวกอสังหา ก็ plan ดีๆแล้วกันแล้วค่อยลงทุน หรืออาจจะแปลว่าอยากจะซื้อก็สามารถซื้อได้แต่แค่ว่า วางแผนดีๆแล้วกันนะคะ การเงินของคุณบางคนอาจจะบอกว่ามีคนสนับสนุนเรื่องเงินเรื่องทอง หรือคุณอาจจะได้เงินพิเศษหรือค่าคอมมิชชั่นมาก็เป็นได้นะคะ ฉะนั้นไพ่จะบอกเลยว่าเงินช่วงนี้ ใช้เงินอย่างระมัดระวังละกันอย่าใช้เงินให้มันสิ้นเปลืองนะคะไพ่ยังขึ้นว่าบางทีเงินมันอาจจะรั่วไหลเยอะเหมือนกันนะคะในเดือนนี้อ่ะเรามาดูต่อนะคะสำหรับ ความรักคนโสดสนิทค่ะเป็นยังไงบ้าง Six of Wands Ace of Pentacles The Empress กิ่งฟ้ามองว่าสำหรับคนโสดสนิทถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นนะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูงมากๆมีอาจจะเจอคู่ชีวิตหรือคนที่แบบว่า อยากจะใช้ชีวิตกับเราไปนานๆไม่ได้แบบมาเล่นๆอ่าประมาณนี้มันจะมีคนเข้ามาค่ะแต่ถ้าเราบอกรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าจริงๆบางคนอาจจะบอกว่าอยากไปลุยเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการสร้างอนาคตฉะนั้นไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องความรักก็ไม่ว่ากันนะคะโสดแล้วรวยก็ได้นะจ๊ะสำหรับบางท่านนะสำหรับคนโสดที่สถานะขออภัยค่ะแป๊บนึงนะคะ <laughs> มือไปโดนสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนจะชัดเจนไหม ไพ่ขึ้นว่าถ้าเพิ่งเริ่มคุยกันน่ะต้องคุยต่อไปอีกสักระยะหนึ่งเพราะว่าไพ่ยังขึ้นการตัดสินใจแล้วไพ่ขึ้นว่าไม่เราหรือเขาอ่ะมันมี option หรือมี choice อยู่มันเลยยังคงไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะคะ สำหรับคนโสดขอโทษค่ะคนที่มีคู่และตอนนี้คนที่มีแฟนมีคู่จะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะ ช่วงนี้ถ้าสมมติต่างคนต่างพยายามสร้างอนาคตอ่าฉะนั้นไพ่ขึ้นว่าโอเคนะไพ่ขึ้นว่าบางคนมี plan ที่จะแต่งงานมั่นหมายหรือบางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้เข้าใจหรือรักกันมากขึ้น เอ่อแต่ถ้าต่างคนต่างยุ่งพยายามพูดคุยกันเออแล้วก็แบบคุยกันว่าเออฉันยุ่งนะช่วงนี้นู่นนี่คือไม่ใช่ว่าหายจากกันไปเลยนะคะแต่ถ้าบางคนบอกว่าอยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็โอเคแต่ถ้าบางคนบอกว่านานๆเจอกันทีแบบ ต้องสื่อสารหรือคุยกันให้แบบชัดเจนแต่กิ่งฟ้ามองว่าความรักของคุณค่อนข้างโอเคมากๆสำหรับคนที่มีคู่ไปต่อได้เรื่อยๆนะคะก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะคะแต่มันอาจจะมีบางเรื่องที่ต้องปรับเปลี่ยนหรือต้องพูดคุยอยู่บ้างสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะช่วงนี้ระวังเรื่องคำพูดคำเจรจาถ้าทะเลาะกันบางทีมันแบบ เหมือนคำพูดมันเป็นเหมือนดาบแหลมคมที่มันทิ่มแทงกันต้องระวังเรื่องคำพูดคำเจรจากันหน่อยนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพระวังเรื่องพวกกล่องเสียงนะคะเรื่องทางเดินหายใจ ไข้หวัดลงคอต่างๆนะคะ ภูมิแพ้อากาศนะคะประมาณนี้แล้วก็ระวังเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดหน่อยนะคะประมาณนี้สำหรับเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอทำบุญกับคนที่มีพระคุณก่อนหรือคนที่อาจจะดีกับเราหรือเลี้ยงดูเรามาอาจจะเป็นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ปาน้าอาปู่ย่าตายายหรือครูบาอาจารย์หรือคนที่ดีมากๆกับเราก็อย่าลืมปฏิบัติดีกับพวกเขาด้วยละกันแต่กิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมนะคะฉะนั้นถ้าใครดีกับเราให้ดีกลับแต่ต้องทำโดยที่เราไม่ไม่ได้รู้สึกแบบขัดใจหรือเดือดร้อนนะคะกิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเฉยๆแต่กิ่งฟ้าเข้าใจนะคะว่าแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันจริงๆใครดีกับเราดีกลับให้สุดๆเท่านั้นเองถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบแล้วแต่เรานะคะแต่กิ่งฟ้าแค่จะพูดเพิ่มเติมเฉยๆว่าเดือนนี้ทำบุญกับอะไรแล้วจะดีมากๆสำหรับชาวราศีเมษนะคะไพ่นะคะแนะนำว่าเขาให้บอกให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวก คนที่อาจจะเป็น สมมติโรงพยาบาลโรคเรื้อนต่างๆหรือว่า ทำบุญกับพวกผู้ป่วยติดเตียงนะคะหรือว่าซื้อของที่แบบสมมติแพมเพิร์ส ที่รองขอโทษนะคะรองแบบผ้ารองเตียงสำหรับคนที่อาจจะเป็นผู้ป่วยที่อาจจะแบบ มีน้ำเลือดน้ำหนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราซื้อไปบริจาคก็ดี เน้นเป็นการซื้ออุปกรณ์ต่างๆเข้าของเครื่องใช้ให้กับคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ยากไร้จะยิ่งดีทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยนะคะจะเป็นการส่งเสริมดวงชะตาของคุณในเดือนนี้มากๆนะคะร่วมบุญไปก็ได้ห้าบาทสิบบาทก็ได้นะคะหรือจะไปซื้อเลยก็จะยิ่งดีแต่เน้นแบบพวกโรงพยาบาล ผู้ป่วยต่างๆนะคะได้หมดเลยนะ ส่วนการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านได้นะคะแล้วก็ พระคาถาเงินล้านสักประมาณ เก้าถึงสามสิบ จบต่อวันนั่งสมาธิวันละสี่ถึง สามถึงสี่ นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีเมษนะคะ แล้วก็อย่าลืมแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยนะคะใครทำคนนั้นก็ได้กิ่งฟ้าขออนุโมทนาบุญด้วยทุกบุญกุศลที่คุณกระทำนะคะถ้ากิ่งฟ้าเชื่อหนึ่งอย่างถ้าคุณกระทำในสิ่งที่ดีพูดเป็นแบบสิ่งที่เป็นมงคลให้กำลังใจผู้อื่นหรือว่าพูดในสิ่งที่สมควรพูดกิ่งฟ้าเชื่อว่าวาจาของคุณจะดีขึ้นศักดิ์สิทธิ์ขึ้นนะคะเพราะว่าเดือนนี้มันเหมือนกับว่าเรื่องคำพูดคำเจรจาต้องระวังถูกต้องไหมคะแต่ถ้าเราใช้ไปกับการสวดมนต์ทำสมาธิต่างๆหรือพูดในสิ่งที่มันสิ่งที่ดีอะค่ะกิ่งฟ้าเชื่อว่าพลังงานดีๆสิ่งที่เป็นมงคลจะดึงเข้ามาหาตัวคุณเป็นอย่างมากเลยก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านมีความสุขนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งเป็นกำลังใจกิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบ และมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ